สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สารดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้ผมจะพาไปติดตามบรรยากาศศึกใหญ่ที่สุดของปี ที่กำลังถูกพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมือง นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หรือ FIVB Women's World Championship ซึ่งครั้งนี้พิเศษมาก เพราะประเทศไทยของเราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครั้งนี้มีนักกีฬาจาก League One Volleyball หรือ LOVB ลีกอาชีพใหม่จากสหรัฐอเมริกามาร่วมลงสนามกันถึง สิบแปด คนจาก สิบเอ็ด ประเทศเลยทีเดียว
เสน่ห์ของ LOVB บนเวทีโลก คุณผู้ฟังครับ LOVB เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อไม่นานนี้ และในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบหก ก็ดึงดูดนักกีฬาระดับทีมชาติจากทั่วโลกเข้ามาเซ็นสัญญาไว้แล้ว แถมครั้งนี้นักตบสาวจาก LOVB ก็กระจายตัวอยู่ในหลายทีมชาติ ตั้งแต่สหรัฐอเมริกา แคนาดา จีน ญี่ปุ่น สวีเดน ไปจนถึงไทยของเราเอง พูดง่ายๆก็คือศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชิงแชมป์เท่านั้น แต่ยังเป็น showcase ของ LOVB ให้แฟนๆ ได้เห็นฝีมือของนักกีฬาที่ปีหน้าจะไปโลดแล่นในลีกใหม่อีกด้วย
ถ้าจะพูดถึงทีมที่เป็นศูนย์กลางของ LOVB บนเวทีโลก ต้องยกให้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาเลยครับ เพราะมีนักกีฬาจาก LOVB ถึงเกือบครึ่งทีม คือ หก คนจาก สิบสี่ คน และไม่ใช่แค่นักกีฬาเท่านั้น โค้ชก็ยังมาจาก LOVB เช่นกัน เอริก ซอลิวัน เฮดโค้ชทีมชาติสหรัฐ ที่ตอนนี้ก็คือเฮดโค้ชของ LOVB Austin ด้วย หมายความว่าระบบการเล่นที่เราเห็นจากทีม ยู เอส เอ วันนี้ ก็คือรากฐานเดียวกับที่จะนำไปใช้ในลีกอาชีพปีหน้าด้วย นักกีฬาตัวหลักๆของทีม ยู เอส เอ ที่เป็น LOVB ก็มีทั้ง Jordyn Poulter มือเซตสมองเพชร ตัวคุมเกมรุก Logan Eggleston ดาวตบหัวเสาผู้เป็นเครื่องจักรทำแต้ม ตามมาด้วยแอมเบอร์ อีเกียเด ฮิวสตัน Tia Jimerson แอตแลนตา เล็กซี่ โรดริเกส เนบราสกา และ Madi Skinner ออสติน พูดง่ายๆครับว่าทีมชาติสหรัฐเหมือนกับเป็น LOVB All Stars ที่ถูกยกมาลงแข่งในนามทีมชาติ และนี่แหละคือการโชว์ศักยภาพของลีกใหม่นี้อย่างชัดเจนที่สุด
นักกีฬาจากหลายชาติที่น่าจับตา LOVB ไม่ได้มีแค่ในทีม ยู เอส เอ เท่านั้น แต่กระจายอยู่ทั่วโลก เช่น บัลแกเรีย มี Miroslava Paskova แคนาดา มี Andrea Mitrovic และวิกกี้ซาวาด จีน มี Xiangyu Gong เช็ก มี Magdalena Jehlárová เยอรมนี มีอันนาโพกานี ญี่ปุ่น มี Manami Kojima เม็กซิโก มี Argentina Ung โปแลนด์ มีมักดาเลนาจูรัสคิก สโลวาเกีย มี Karin Palgutova สวีเดน มี Anna Haak ดาวตบชื่อดัง และไทยของเรามี Piyanut Pannoy ตัวรับอิสระคนเก่งที่แฟนๆ รู้จักกันดี รวมทั้งหมดเป็น สิบแปด คนจาก สิบเอ็ด ประเทศ
การที่ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ แฟนๆ จะได้เห็นบรรยากาศระดับโลกในสนามบ้านเรา
โดยรอบแบ่งกลุ่มแข่งไปแล้ว และกำลังมุ่งหน้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่ทุกแมตช์คือเกมชี้ชะตา หนึ่งในแมตช์ที่แฟนไทยตั้งตารอก็คือ ไทยปะทะญี่ปุ่น วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาไทย ศึกสายเลือดเอเชียที่บอกเลยว่ามันแน่นอน ไทยจะต้องเจอเกมเร็วอันตรายของญี่ปุ่น แต่ก็เป็นเกมที่สาวไทยพร้อมสู้เต็มที่ อีกคู่ที่น่าจับตาไม่แพ้กัน คือสหรัฐเจอแคนาดา วันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาไทย ดาร์บี้แมตช์อเมริกาเหนือที่แฟนๆรอคอย แถมยังเป็นการเจอกันของนักกีฬาที่เป็นเพื่อนร่วมสโมสร LOVB แต่ต้องหันมาเป็นคู่แข่งกันบนเวทีโลก คุณผู้ฟังครับ ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การชิงความเป็นหนึ่งของโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีที่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นพลังของลีกใหม่อย่าง LOVB และถ้าดูจากทีมชาติสหรัฐ เราจะเห็นเลยครับว่า LOVB ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่มันคือการลงทุนครั้งใหญ่ ที่พร้อมจะยกระดับมาตรฐานของลีกอาชีพให้สูงขึ้น และพาเกมลูกยางเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง และถ้าดูจากทีมชาติสหรัฐครับ เราจะเห็นเลยครับว่า LOVB ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่มันคือการลงทุนครั้งใหญ่ ที่พร้อมจะยกระดับมาตรฐานของลีกอาชีพให้สูงขึ้น และพาเกมลูกยางเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ที่สำคัญไปกว่านั้น ลีก LOVB เองก็ได้โพสต์อวยพรปิยนุชอย่างเป็นทางการ ด้วยข้อความว่า Put wishing at Pla one two the best of luck at the Women's World Championship แปลเป็นไทยว่า ขอให้ at Pla one two โชคดีในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้แฟน ๆ ชาวไทยภูมิใจ เพราะนี่ไม่ใช่แค่กำลังใจจากคนไทยด้วยกัน แต่ยังการยืนยันว่าลีกใหม่จากสหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญกับนักกีฬาของไทยในระดับสากลจริง ๆ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าสาวไทยจะชนะญี่ปุ่นได้ไหมในคืนนี้ เราเล่นในฐานะเจ้าภาพด้วย และ LOVB จะกลายเป็นลีกที่เปลี่ยนโลกวอลเลย์บอลได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์กันได้เลยครับ
การที่ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพ ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ แฟน ๆ จะได้เห็นบรรยากาศระดับโลกในสนามบ้านเรา โดยรอบแบ่งกลุ่มแข่งไปแล้ว และกำลังมุ่งหน้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ทุกแมตช์คือเกมชี้ชะตา และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไทยภูมิใจแบบสุดๆ คือกระแสความฟีเวอร์ของแฟนวอลเลย์บอลที่เดินทางเข้ามาชมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มกันอย่างล้นหลาม เพราะตัวเลขอย่างเป็นทางการล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดเผยออกมาว่ามียอดผู้เข้าชมรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อย คน จาก สี่ จังหวัดเจ้าภาพ ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต ถ้าเฉลี่ยแล้วแต่ละแมตช์มีแฟน ๆ เข้าชมถึง สองพันหกร้อยสิบสาม คนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเต็มทุกสนาม คึกคักทุกจังหวัด และสะท้อนให้เห็นว่าไทยเราสามารถจัดมหกรรมลูกยางระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งบรรยากาศในสนาม การต้อนรับ และพลังเชียร์ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
มาต่อกันที่เพื่อนบ้านเวียดนามครับ ประเด็นร้อนแรงที่สุดในวงการลูกยางอาเซียน ที่ตอนนี้กลายเป็นไฟลุกในสังคมออนไลน์เวียดนาม นั่นคือกรณีของตู้เย็น นักวอลเลย์บอลที่ชื่อของเธอถูกโฟกัสอย่างหนัก และกลายเป็นศูนย์กลางของความเห็นที่แตกออกเป็นสองฝั่งอย่างสุดขั้ว ความแตกแยกของแฟนๆ ฝั่งแรกคือกลุ่มที่ยังคงศรัทธาในบิ๊กเตียน พวกเขามองว่าเธอคือกำลังหลักของทีมชาติ สมควรได้รับการเคารพการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถอนตัวจากทีมชาติ หรือประเด็นละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเพศภาพ กลุ่มนี้ยืนยันว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนพอจะกล่าวหา และพร้อมจะปกป้องเธอเต็มที่ ในอีกฝั่งหนึ่ง แฟนๆจำนวนไม่น้อย กลับรู้สึกผิดหวังและกังขามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังเกมล่าสุดที่เวียดนามแพ้เคนยา ศูนย์ต่อสาม ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเคยเชิญมาอุ่นเครื่อง พวกเขามองว่าสถานะที่คลุมเครือของบิ๊กเตียน อาจเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทีม ทั้งยังตั้งคำถามแรงๆว่า การมีผู้เล่นแบบนี้ในทีม อาจทำให้การวัดศักยภาพนักกีฬาคนอื่นผิดเพี้ยน และกลายเป็นกำแพงขวางดาวรุ่งรุ่นใหม่
เสียงวิจารณ์บางส่วนครับ พุ่งไปที่โอกาสของผู้เล่นดาวรุ่ง เช่น ดังถิงหง หรือแม้แต่ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แต่แทบไม่ได้ลงสนามอย่างเกียวและจามี ซึ่งถูกมองว่าเสียโอกาสเพราะทีมยังเลือกตู้เย็น ตู้แช่ ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่อง อีกมุมหนึ่งคือภาพลักษณ์ต่อวงการนานาชาติ หากลีกหรือต่างประเทศรู้สึกว่าเวียดนามไม่โปร่งใสในการจัดการคุณสมบัติผู้เล่น อาจทำให้สโมสรต่างชาติลังเลที่จะเซ็นสัญญากับนักกีฬาจากเวียดนามในอนาคต ผลกระทบจึงไม่ได้หยุดที่ทีมชาติ แต่ลามไปถึงอนาคตของผู้เล่นทั้งรุ่นเลยทีเดียว บทบาทของ วี เอฟ เอฟ และแรงจูงใจเชิงพาณิชย์ แล้วสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม วี เอฟ เอฟ ทำอะไรอยู่ ข้อมูลชี้ว่าแม้หลายสโมสรในลีกจะเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง แต่ วี เอฟ เอฟ กลับยังไม่ดำเนินการที่ชัดเจน หลายคนเชื่อว่าเบื้องหลังอาจเป็นเรื่องผลประโยชน์เชิงพาณิชย์ เพราะตู้เย็นคือแม่เหล็กดึงแฟน สร้างเรตติ้ง ดึงสปอนเซอร์ และขับเคลื่อนความนิยมในประเทศ แต่นี่ก็เป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าวันใดวันหนึ่งตู้เย็นหายไป ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ความนิยมของวอลเลย์บอลเวียดนามก็อาจร่วงลงทันที สปอนเซอร์หายไป และลีกจะเผชิญวิกฤต
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้คือความแตกแยกของแฟนคลับที่ร้าวลึกมากขึ้น บรรยากาศของความไม่ไว้วางใจทำให้การวิจารณ์ หรือการเรียกร้องความโปร่งใส กลายเป็นเรื่องอ่อนไหวที่ใครพูดก็โดนทัวร์ลง ในมุมทีมชาติ หากสถานการณ์ยังไม่ถูกจัดการ เวียดนามอาจไปได้ถึงจุดหนึ่ง แต่ยากจะก้าวสู่ระดับสูงกว่าในระยะยาว ยิ่งเมื่อคู่แข่งอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียกำลังพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เวียดนามอาจสูญเสียตำแหน่งทีมเบอร์สองของภูมิภาคก็ได้ ทั้งหมดนี้สะท้อนความจริงข้อหนึ่งครับ กีฬาสมัยใหม่ไม่ใช่แค่เรื่องในสนาม แต่เกี่ยวพันทั้งสิทธิส่วนบุคคล ความคาดหวังของแฟนๆ ผลประโยชน์เชิงธุรกิจ และภาพลักษณ์ขององค์กรกีฬา คำถามคือ เส้นแบ่งที่เหมาะสมที่สุดควรอยู่ตรงไหน ระหว่างการปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬา การรักษาความนิยมทางธุรกิจ และการสร้างระบบทีมชาติที่โปร่งใสและยั่งยืน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่วงการวอลเลย์บอลเวียดนามต้องเผชิญ และไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหน มันจะหล่อหลอมอนาคตของทีมชาติศรัทธาของแฟนๆ และภาพลักษณ์ทั้งวงการไปอีกนาน ที่แน่ๆ ตอนนี้แฟนๆ เวียดนามเริ่มจกตากันแล้วครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight ประจำวันนี้ครับ เรื่องราวของวงการกีฬาบานส่ง พบกันใหม่ครั้งหน้า กับประเด็นกีฬาเด็ดๆ ที่เราจะคัดสรรมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีก คลิปนี้แอดมินต้องขออนุญาตลาไปก่อน พ้อกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ